เรือล่มปากอ่าวเข้าไปปุ๊บยังไม่ได้เอ้ยครั้งที่สองเลยไปแล้วอ่ะก็คืออ่อนละทวยแล้วก็ไม่อึดไม่ถึกไม่ทนนะคะ วันนี้เต้ก็เลยมีตัวช่วยที่จะทำให้สัมพันธ์รักของคุณเนี่ยลึกซึ้งแล้วก็ยืนยาวมากนะคะ นั่นก็คือคือคือ Mountain Bird ตัวนี้นะคะ ต้องบอกอ้าวผิดด้าน <laughs> ก็จะเป็น Mountain Bird ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกาแฟนะคะ เป็นสมุนไพรบำรุงสุขภาพ เพราะว่าในนี้เนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยสมุนไพรที่เยอะมากๆนะคะ มีทั้งเก๋ากี้ กระชายดำนะคะ ปลาไหลเผือกที่เป็นสมุนไพรนะ ไม่ใช่ตัวปลาไหลนะเขาจะเป็นสมุนไพรที่มีชื่อว่าปลาไหลเผือกนะคะ แอล-อาร์จินีน มีซิงค์ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีซูคราโลส ซึ่งจะให้ความหวานแทนน้ำตาล โดยที่เขาไม่ใช้น้ำตาลเลยสำหรับใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถทานตัวนี้ได้นะคะ สามารถทานได้ง่ายเลย เพราะว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยแฟนเราอ่ะก็มีปัญหาตรงนี้เหมือนกัน อาจจะหลั่งเร็วไร้ลีลา พอมันหลั่งเร็วเนี่ยมันไม่มีลีลาอะไรต่อแล้วนะ ก็เลยอยากจะให้แฟนลองทาน ต้องบอกว่าอยากให้ลองจริงๆนะ เพราะว่าวิธีการทานเนี่ยง่ายๆก็คือมันเป็นกาแฟอ่ะคุณ คุณก็ชงในน้ำร้อนนะคะ ก่อนที่คุณจะมีความสัมพันธ์รักแน่นแฟ้นนะคะ สามสิบ นาทีก่อนที่จะมีอะไรกันนะคะ ทานไปก่อนเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยสมุนไพรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่างเช่นกระชายดำนะคะ หรือว่าจะเป็นเกากี้หรือว่าต่างๆที่เขารวบรวมอยู่ในนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงฮอร์โมนทางเพศ ช่วยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมน growth hormone ในร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมา และใครที่มีปัญหาแบบอย่างที่บอกว่าเล็กหลังเร็วและลีลา ยังเข้าไปไม่ถึงไหนเลยอ่อนละทวยแล้ว คุณจะหมดปัญหานี้ทันที ทั้งผู้หญิงที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยไปเสริมสร้างสมรรถภาพทั้งทางเพศผู้หญิง ทั้งทางเพศผู้ชาย ใครที่มีปัญหาในเรื่องนี้ไม่อยากให้ความรักของคุณจบลงเพียงเพราะเรื่องบนเตียงนะคะจะแนะนำเลยกับผลิตภัณฑ์ Mountain Bird ตัวนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปหาซื้อได้ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดตามไว้ให้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมไปหามาทานกันนะ